ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ໂອ້ ງາມຢູ່ ງາມຢູ່ ນີ້ ໂອ້ ທຸກຄົນ ແຈ່ມເລີຍ ແຈ່ມເລີຍໂຕນີ້. ຄອຍໄດ້ປີກຫັກນະ ນີ້ທຸກຄົນ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເດີທຸກຄົນ. ນົກກົງຫົວຈຸກ ຍັງມາແຕ່ໃສເນາະ ຊິລອງມາເກາະເບິ່ງ. ຈັບຢູ່ເທິງຫັ້ນເນາະ ນົກຕໍ່ ຊິລອງໄປເກາະເບິ່ງ. ເຮົາລອງມາເກາະບ່ອນນີ້ເບິ່ງເນາະ ເກາະຫຼັງເຮືອນ ຫຼັງບ້ານ. ກຳລັງຮ້ອງໃຫ້ນົກມາ. ໂອ້ ໄປທຸກຄົນ ອອກໄປກ່ອນເນາະ. ເຮົາມາຈະເບິ່ງ ນົກມັນຍັງຮ້ອງຢູ່. ຈັກນົກໃຜອັນນັ້ນເນາະ ຫຼືວ່ານົກມັນມາ ມື້ເຊົ້າເຫັນມາສອງໂຕ. ເຊົ້າເຫັນມາຮ້ອງສອງໂຕທາງເຮືອນ. ຈັບຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ. ປ່າວັງເຮົາເກາະນົກອະ. ຕອນນີ້ນົກລົງມາຫານົກຕໍ່ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ໄປໄກໄປພຸ້ນ. ຈັບງອຍ ຈັບງອຍເຝົ້ານົກຕໍ່ຢູ່. ຍັງບໍ່ໂດດລົງຢຽບໄມ້ເນາະ ຍັງຊຶງຢູ່. ເຫັນສອງໂຕນະ ຕອນມັນມາທຳອິດເນາະ ມີສອງໂຕມາຮ້ອງທາງເຮືອ ບັດມາເກາະພັດຄືວ່າເຫັນໂຕດຽວ.
ไปเนาะทุกคน ตอนนี้สิพาทุกคนไปยามเบิ่งเนาะเป็นอะไร ตอนเราไปจอบทางเจ๋เฮือนหลังนี่พอเราเกาะย้อนเนาะ เห็นมันมางอย ไก่ตุ้มเราต่อไว้อยู่เนาะ ตอนนั้นเห็นสองโต๊ะอันมื้อเช้านี่ มันมา แต่จักไปใส่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จักนกไผ่ลุดมากับบุหุ เห็นเกือบว่าทุกมื้อ มื้อนี้เราลองมาเกาะเบิ่ง สิเป็นแนวใดเทกต่อ ยังคือเก่าเนาะทุกคน จังนกมันหนีไปใส่ละ ไปเบิ่ง นกมันหนีแล้วบ่ นกหนีไปใส่บ่ นี่ยังห้องอยู่ ห้องประมาณแถวลุ่มมันบ่ นี่แม่นแท้อยู่ลุ่มมันเนาะ นี่ปลาเหล่า นี่นกเฮา ยังอยู่ลุ่มนี่เนาะทุกคน แถวปลาเหล่าตัวนี้แหละ ฝนสิตกลงอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้า ครึ้มเป็นครึ้ม ก่อน ครึ้มฝนอีกแล้ว หาสิลองยับเกาะเข้าไปในเบิ่งเนาะ อยู่นอกยามมันแป่นมันโล่งโพด จับงากองๆเขาเกาะนะ ไปคนเขาสิย้ายเข้าไปในพุ่นเนาะ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຝົນຕົກລົງເລີຍ ວ່າຊິລົງໄປເກາະຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ຝົນພັດຕົກ. ນົກມັນຍັງຢູ່ນີ້ ນົກນີ້ຍັງຮ້ອງຢູ່ເທິງນີ້ ຮ້ອງແຖວປາຍໄມ້ໃນຫັ້ນ ອັນນີ້ຍັງຮ້ອງຢູ່. ຝົນຄຶ້ມມາແລ້ວ ລົງເມັດແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ວ່າຊິລົງໄປເກາະທາງລຸ່ມພຸ້ນ ຍັງຮ້ອງຢູ່ນີ້. ລອງເກາະຢູ່ໃນປ່າເຫຼົ່ານີ້ເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ໃນນີ້ແຫຼະ. ເພາະມັນຢູ່ເທິງນີ້ເນາະ ນົກນີ້ ຝົນລົງມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຄືຊິແຮງມາແຮງມາຝົນນີ້. ກັບໄປເຮືອນກ່ອນ. ທຸກຄົນ ຝົນລົງເມັດເລີຍ ນົກຍັງຢູ່ຫັ້ນ. ນີ້ ນົກໃນຊ່ອງກໍຮ້ອງນະ. ຝົນລົງເມັດເລີຍ. ນີ້ ເຮົາເກາະກໍບໍ່ໄດ້ໄກເຮືອນນະ. ຝົນລົງແລ້ວ ຝົນລົງແລ້ວ ຫຼົບຝົນກ່ອນທຸກຄົນ. ມີຕົວໜຶ່ງນົກເຮົາຢູ່ຄອກໃຫຍ່ພຸ້ນເນາະ. ຫຼົບຝົນກ່ອນ.
นี่เนาะทุกคน สุดท้ายก็ฝนลงเลย ต่อนก นกกำลังมาอยู่ อยากอาบน้ำเลยเนาะ ຝົນຕົກຊ້ຳບັດນີ້. ໄປທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກຝົນຕົກເຊົາ ເຮົາເກາະແຄມຄອກນົກເຮົາເນາະ ໄປເບິ່ງເນາະ ມາເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກຝົນຕົກເຊົາເດີ ອັນນີ້ເດີ ນີ້ເຮົາເກາະຢູ່ກ່ອນ ฮะ นกหยังทุกคน เห็นบินออก เอ้า เอ้า ถึกแล้ว ถึกแล้ว ถึกแล้วทุกคน นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ นี่ นี่ทุกคน นี่ โอ้ งามอยู่ งามอยู่ นี่ โอ้ ทุกคน แจ่มเลย แจ่มเลย ตัวนี้ แจ่มเลย เอาลงก่อนเนาะ โอ้ ฝนสะหมด เกาะหลังบ้านจึงถืกเนาะบัดนี้ ทุกคน ให้อันนี้ปนออกเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปต่อนกเลยเนาะมื้อนี้ นี่ สุดท้ายก็ได้เพิ่นซะเนาะ มาเผาเช้าเผาแลงอยู่ ขนเอาผุหน่อยหนึ่ง มาแล้วทุกคน ต่อก็ยังคึกอยู่คือเก่า ขนอยากเพาะ ขนอยากผุย อยากพ่อยอยู่
เอาคือบ่ปลด บ่จับแน่นได้เนาะ ปีกมันนี่
คอยได้ปีกหักนะ นี่ทุกคน ขนผุดีเนาะ ตัวนี้เนาะ
เกียมถ่ายขนนะ
เนาะทุกคน เฮาเอานกตัวนี้ เฮาก็พู้นแหละ สิไปต่อบอนใหม่เนาะ เอานกตัวนี้ออก ปากกัดบัดนี้ ปากกัดนาง ยังตัวหนึ่งห้องอยู่ทางหลังอะ นี่เนาะทุกคน ก่อนสิไปต่อเนาะ ฟ้าหลังฝน ไป เอาเขานกลูกใบตัวนั้น ยังเหลือตัวหนึ่งนะ โอ้ย นกกระจิกยังเหลือตัวหนึ่งฮะ นี่เนาะทุกคน ขนเอาโดกอยู่อะ
ขนปีกแม่นหยังกะหล่น
อยากโดกได้ขึ้นใหม่ ไป โอเคเนาะทุกคน เอานกไว้ เฮาก็สิไปต่อนกเนาะบัดนี้ นี่ เอาเข้าในช่องตัวนี้ โอ้โห นี่ทุกคน โอเคเนาะ เฮาก็สิเดินทางไปต่อนกเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ โอ้ สิตอดเดียวบ่บัดนี้ โอ้ เขามาละฮ้องเลยได้ ย้านมันตอดตัวน้อยนี่ซ้ำบัดนี้ โอ้ ทุกคน โอ้ เขามาละฮ้องเลยเนาะนี่ ไปเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้า